ยินดีต้อนรับสู่สนามประลองใหญ่เมืองสวนทัวร์เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้พบกับแขกผู้มีเกียรติอีกครั้งเขาชื่อโตโตพิธีกรประจำสนามประลองคืนนี้ต่อไปขอเชิญทั้งสองทีมเข้าสู่สนามบนเวที
ผมม่วงตาเขียว ในโลกนี้มีสีตากับสีผมแบบนี้อยู่ด้วยเหรอ
โอ้ โหสมกับที่เป็นสนามประลองหลักอลังการจริงๆ
ที่นี่คือสนามประลองที่มีมาตรฐานสูงสุด เส้นผ่าศูนย์กลางเวทียาว 70 เมตร สามารถบรรจุผู้ชมได้ถึง 20,000 คน ที่รูปแบบเหมือนสนามล่าสัตว์ของสมัยก่อน เพื่อถือเป็นการเคารพต่อเหล่านักรบโบราณ
เจ้ารู้จักผู้คุมทีมอีกฝ่ายด้วย <laughs> รอให้จบเกมแล้วค่อยบอกเจ้าแล้วกัน
การประลองเริ่มต้นณบัดนี้
ทักษะวิญญาณที่หนึ่ง เกราะพยัคฆ์ขาว
โอ้ยโห
ทุกคนล้วนมีวงแหวนที่ดีที่สุดคือเหลือง2ม่วง1เรื่องความกดดันคงไม่ต้องพูดถึง ไม่ว่าคุณภาพวิญญาณยุทธหรือการรวมวงแหวนวิญญาณครั้งนี้เจ็ดประหลาดแห่งสื่อไลเคอร์ด้อยกว่าในทุกๆด้าน แต่นี่กลับเป็นข้อได้เปรียบของพวกเขาเวลาที่เจอคู่ต่อสู้ทีมอื่นๆข้อได้เปรียบกลายเป็นเสียเปรียบเสี่ยวซาน เจ้าเตรียมจะรับมือยังไง
พลังของข้าถูกพวกเขาสองคนดักเอาไว้หมดแล้ว ไม่มีวิธีจะสร้างความกดดันให้แก่ทีมราชายุทธคนอื่นๆได้เลย จัดการสองตัวนี้ก่อน ฮะโดนดูดเข้าแล้วด้านบน คาดการผิดไปไม่คิดว่าวิญญาณยุทธเต่าทมิฬจะแข็งแกร่งขนาดนี้
จะติดกับแล้ว ทักษะวิญญาณที่หนึ่งของเล็บมังกรอัศนีมาร
แย่แล้ว
ดูสิว่าจะหลบไปไหนได้
ฮะ
อ๋อ
โอ๊ย ฮะ
คนที่ติดกับคือเจ้าต่างหาก